สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปได้ในรายการคนมีองค์
คนมีองค์
วันนี้เสนอตอน
อาการต่างๆที่เกิดขึ้นกับคนทรงใหม่ ในที่นี้ท่านอาจารย์โอจะมาถ่ายทอดประสบการณ์ที่แท้จริง และทุกคนจับต้องได้ มองเห็นจริง
เขาบอกว่าชื่อตอนอาการต่างๆที่เกิดขึ้นกับคนทรงใหม่
โดย อืม นี่ครับ ติดต่อดูดวง ตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริ หนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับนะก็สวัสดีทุกท่านนะสำหรับในรายการคนมีองค์ เราเนี่ยมาพูดก็เพราะว่าวันนี้ผมดูนะเขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะดูเกี่ยวกับการตรวจองค์ตรวจเทพหรอก แต่บางทีเนี่ยไพ่มันเกิดขึ้นหรือว่าเอ่อความรู้สึกเขาเรียกว่ามันเกิดขึ้น ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องบอกเขาว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วมันเกิดเหตุใดขึ้น เพราะว่าเราต้องพูดไปตามความจริงที่เกิดขึ้นนะนะ อืมเอาละครับ หลายๆคนมาตรวจกับผมเนี่ยทุกคนก็แบบปฏิเสธนะเรื่องการมีองค์ปฏิเสธเรื่องร่างทรงปฏิเสธแล้วมันไม่มีจริงแต่อาการมันก็ออกมาแล้ว บางคนไม่เคยสวดมนต์ก็สวดมนต์ตอนหลังนะผมพูดตามตรงนะ บางทีเนี่ย การที่ผมพูดตรงๆเนี่ยถามว่าคนพอจะเชื่อไหมมันก็เชื่อได้อยู่ แต่ว่าคนที่จะเชื่อได้ก็คือต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์ในการเล่าเรื่องนะหรือเป็นคนที่มีจิตสัมผัสในเรื่ององค์เทพญาณบารมีต่างๆเกิดขึ้นอ่ะนะเดี๋ยวผมจะทำพิธีไหว้ครูก่อน พอไหว้ครูเสร็จแล้วเราก็จะมาเล่าถึงเรื่องอาการต่างๆที่ทำที่เหมือนกับว่าคนทรงใหม่เนี่ยจะเป็นกันและเป็นกันมากแล้วหาต้นตอแทบไม่เจอกันเลยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ
สิทธิประสิทธิเมมหาราโภ
ต
ทุติยมปีนโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ
ติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ ตติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ
ตาติยมปีนโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ
โอมสีคเนสายนามหา
โอมสีคเนสายนมหา โอมสีคเนสายนมหา
โอมสีคเนสาย นามหาโอมสีคเนสาย
โอมสีคเนสาย นมหา
นามหา โอม
โอม
นะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเม ตติยัมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเมตาติยัมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเมเอเตสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปทวีคงคาอิสราเมสิวาเทวันจามหาเทวาคามามิหัง โอมพระพรหมาปฏิภาหายะทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะตาติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะเอเตสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปทวีคงคาพระพรหมหาเทวาคามามิหัง โอม
มาจิตตังปิยัง
ปมานาชานิตินามาพทานามาอุเมกาโม ปิโยเทวมนุสสานังปิโยพรหมานามุตตมังปิโยนาคาสุปันนานังปินินทาริยังนามามิหัง อ่ะนะเรามาคุยกัน เอ่อมันมีอาการ นะ พอกลางค่ำกลางคืนเนี่ยหรือว่าเราไปทำงานก็ตาม บางคนบอกกับผมว่าอะไรรู้ไหมอาจารย์ หนูว่าทนไม่ไหวแล้วนะไปทำงานเนี่ยก็เสียงานปวดหัวมาก บางทีมันปวดตรงหัวใจจืดๆนะบางทีกลางค่ำกลางคืนมันนอนไม่หลับสองสามวันเลยอาจารย์พูดกับผมงี้นะ บอกว่าแล้วไปหาหมอเขามั่งเปล่าบอกไปมาแล้วแต่อาการมันก็ยังไม่หายเพราะว่าเหมือนกับว่าไปตรวจมาอาจารย์โอเล่าสิประสบการณ์
ของอาจารย์โอเหรอ
อืม
ก็คือเอาตรงๆนะเมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นแค่หมอดูทั่วๆไปดูดวงสอนนะคะไพ่อะไรเงี้ยยิปซีไพ่ออราเคิลสอนแต่ว่า คือเราก็แบบว่ารู้สึกว่า เอ๊ะทำไมคนถามเรื่องพิธีกรรมเยอะเรื่องเกี่ยวกับแบบสัมผัสจิตอะไรพวกเนี้ย จนเราได้มาเจออาจารย์ท็อปนะคะจะก็ก็รู้เรื่องเกี่ยวกับองค์เทพเยอะขึ้นสวดมนต์ได้เยอะขึ้น เอ่อแล้วก็ดูดวงมาจนถึงปีที่สิบเก้าคือปีที่แล้วอะค่ะ
อืมอืมอืม
คราวเนี้ย มันจะมีข้างหลังเนี้ยค่ะเสียน เสียนครูอาจจะเห็นกันหรือเปล่า
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องย้อน
คือจะบอกว่าจะบอกว่าวันนั้นน่ะขอให้อาจารย์ท็อปประครอบเศียรองค์นี้ให้เพราะว่าในบ้านทั้งหมดในสำนักทั้งหมดเนี่ย มีอยู่เศียรเดียวที่ยังไม่ได้ไม่เคยสวมหัวอาจารย์โอเลยคือองค์นั้นก็เลยสวมเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็จะเกิดอาการค่ะ
อืม
คือมันก็จะมีอาการแปลกๆแบบปวดหัวเวียนหัว แน่นตัวแบบ อะไรอะไอเหรอแล้วเยอะแยะเลยอ่ะแบบว่ากดยาอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนแบบปวดท้อง อะไรอย่างเงี้ยแน่นท้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วไปหาหมอหมอให้ยาอ่านึกว่าเป็นกรดไหลย้อนอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ยาลดกรดมากินไปตั้งไปสัปดาห์แล้วก็ยังไม่หายเลยค่ะคือแบบเฮ้ยมันแปลกไอเนี่ยจริงๆใช่ไหมอาจารย์ท็อปคือถ้าเกิดหมอให้ยาชุดหนึ่งแล้วมันมันหายอ่ะมันก็เรื่องเรื่องปกติแล้วมันก็หายดิแต่ทำไมมันไม่หายอ่ะกินไปสัปดาห์สองสัปดาห์ก็ไม่หายสามสัปดาห์ก็ไม่หายคราวนี้ก็เลยเอาเป็นว่าอาจารย์ท็อปวันนั้นนอนอยู่ตรงโซฟาเนี่ยอาจารย์โอ้นอนอยู่โซฟาเนี่ยแล้วก็บอกอาจารย์ท็อปโอ้จะแบบทำไมโอ้มันรู้สึกไม่ค่อยดีแล้วมันแน่นๆนะมันมันเวียนหัวมันคืออาจารย์ท็อปก็คงเห็นแล้วแหละว่าคืออาการสุดทนแล้วอะแล้วอาจารย์ท็อปก็ทำยังไงคะ
อืม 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 ใช่ อืม อ่ะ หยิบขันครูมาแล้วให้อาจารย์โอ้เอามือรับไว้ช่วงที่นอนปวดตรงนั้นน่ะแล้วอาการก็คลายลง
นอนอยู่อะแล้วก็รับ
อืม ใช่
แล้วก็เนี่ยไหว้
เออ
อ่ะแล้วไงคะ
คืออาการนั้นอ่ะ
แล้วแล้วอาการนั้นหลุดอยู่ๆมันก็หายไปเองจริงๆอ่ะจริงๆอ่ะถึงขนาดว่าไปหาหมอนะจนหมอบอกว่าเดี๋ยวคืออยากจะให้ส่องกล้องเข้าไปดูข้างในคือถ้าเกิดส่องกล้องเนี่ยอาจารย์โอ้เนี่ยต้องวางยาสลบแล้วแบบอะไรอะไรอะไรมันจะแบบน่ากลัวขนาดนั้นเลยแบบบอกหมอว่าอ๋อมีธุระอย่างอื่นที่ต้องไปต่ออะไรเงี้ยก็เลยเลี่ยงไปนะคะ
อืมอืม
ก็ไม่ได้เป็นโรคกระเพาะอะไรเลยอ่ะมันหายเองอ่ะพอพอถึงวันนั้นอ่ะหาย
อืม
แปลก
คือที่ผมพูด
แล้วยังไงต่อ
คือมันเป็นการเขาเรียกว่ามันเป็นสัญญากันแล้วเมื่อถึงวัยแห่งสัญญาเนี่ยมันพอมันเกิดการรับพานขึ้นเนี่ยมันก็เลยทำให้สัญญานั้นนะหายไปทำว่าทำว่าทำสัญญานั้นหายไปได้ไงสัญญาจะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อ
สัญญาอะไรคะ
ก็สัญญาการรับลงทรงอะไรเงี้ยมันมาพอมาเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามีใครก็ตามที่เป็นระดับครูบาอาจารย์นะเป็นคนรับพานรับขันอาการสัญญานั้นก็จะคลายหายไปเพราะว่าคนที่เป็นครูบาอาจารย์นะผู้ประกอบขันทั้งหมดอะถ้าหากว่าเป็นผู้ประกอบขันอยู่แล้วโดยธรรมชาติเนี่ยขันครูนะ
อาจารย์ท็อปใช่ไหม
เขาเออผมก็สวดไงผมสวดพักหนึ่งแล้วผมอธิษฐานจิตว่าถ้าหากว่ามีสัญญาเก่าที่จะต้องลงทรงหรือจะต้องช่วยคนช่วยเทพอะไรเงี้ยก็ขอให้เขารับแล้วมีอาการหายไปพอเขารับแล้วอาการก็ได้คลายออกเพราะเรียกว่า
เออท็อปท็อปถามนิดนึงว่าลำดับเหตุการณ์นิดนึงว่าอาการที่เป็นตอนนั้นอ่ะมันก่อนหน้าวันที่สามมิถุนายนไหมหรือว่าวันที่สามมิถุนายนคือโอ้ลงทรงวันแรก
มันก่อนหน้า
ก่อนหน้าวันที่สามแสดงว่าพอตรงนั้นมันสมบูรณ์แล้วโอ้ก็เลยทรงได้
อืม
แล้วอาจารย์เขาก็รู้ทุกเรื่องใช่ไหมว่าเฮ้ยอาจารย์โอ้ทำได้
คือมันมันคือถ้าคนที่แบบว่าเป็นเป็นสายนี้คือเป็นอาจารย์ในสายนี้ที่เป็นสายครอบอยู่แล้วเนี่ย
อืมอืม
ไม่ว่าด้วยประการใดก็ตาม ถ้าคนที่ดูออกก็จะรู้อยู่แล้ว โดยธรรมชาติก็จะแก้ทางได้ถูก พูดง่ายๆว่าเหมือนอยู่อยู่กับคนที่รู้อะนะ รู้ว่าควรจะแก้ยังไง มันก็จะแก้ได้เอง
อืม
อาการมันจะถ้าเป็นคนที่แบบไม่รู้เรื่องเลย ก็อาการก็จะหนาวหนาวร้อนร้อนๆอาการก็จะเรียกว่ามันมัน
มันวิววิวอะ
มันจะวิววิวมันจะบอกไม่ถูก มันจะอึดอัดแน่นในตัว
ตอนแรกเราก็นึกว่าไอ้เบาหวานกำเริบเปล่าวะอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
มันมันหลายมันหลายอาการพร้อมกันเลยในในตัวคนเดียวจนแบบว่ารู้สึกว่าทำไมมันทรมานอย่างนี้วะนะ
อืม ใช่นั่นแหละเขาเรียกว่าอาการแฝงอาการแฝงเนี่ยคือเทพเนี่ยท่านส่งพลังงานอ่ะเพื่อแฝงในร่างกายเราเรื่องเรื่องของเรื่องก็คือว่าท่านอ่ะต้องการทำให้เราอ่ะเอ่อลงทรงได้อย่างสมบูรณ์ในที่นี้ท่านก็เลยเหมือนกับมีการทดสอบหรือการทดสอบด้วยการแบบว่าเหมือนกับ
เข้ามาแฝงร่าง
ใช่เอาพลังงานเข้าไปแฝงในร่าง
เหมือนกับเหมือนเหมือนพลังงานจิตวิญญาณของเขาใช่ไหม
ใช่
เข้ามาเหมือนกับพยายามจะเข้ามาในตัวเรา
ใช่พอพอ
แล้วแล้วแล้วเราก็เลยเกิดอาการนั้น
อืมแต่ว่ามันมันยังไม่สมบูรณ์ การไม่สมบูรณ์ในที่นี้คือเอ่อความ
ยังไม่ได้รับ
ยังไม่ได้รับโดยตรงก็เลย
อืม
<coughs> ผมก็เลยเดินไปแล้วหยิบขันขึ้นมา แล้วให้อาจารย์โอเนี่ยเอ่อจับขันพออาจารย์โอจับขันพักหนึ่งผมก็อธิษฐานขึ้นว่า ถ้าหากว่ามีเจ้าของที่สัญญากันว่าจะมาให้ทรงร่างเนี่ย หรือว่าจะมาให้ช่วยบารมีต่อบารมีเนี่ย ก็จงรับซะว่างี้ พอรับเสร็จอาจารย์โออาการโออาจารย์โอก็คลายตัวลงทันทีใช่ไหมซึ่งหลายๆคนเนี่ยที่มี
ก็สามารถที่จะนั่งขึ้นมาได้แล้วก็ลุกเดินไปไหนต่อไหนได้เลยอ่ะ
อืม เพราะอาการเหล่านี้ผมรู้มาตั้งนานแล้วว่ามันเป็นอาการที่ที่จะต้องมีเจ้าพิธีเนี่ยให้รับ พอรับเสร็จแล้วเนี่ยถึงจะถูก
ท็อป แล้วเสียงนั้นล่ะ
อืมไม่เป็นไรหรอกเสียนะมี
ไม่ไม่หมายความว่าคืออาจารย์โอดันไปอยากครอบเศียรนั้นขึ้นมา
เศียรนั้นนะเป็นเศียรใหญ่สุด เป็นเศียร ปางเปิดโลก อาจารย์โอไม่รู้หรอก แต่อาจารย์ท็อปเห็นมานานแล้วก็คือท่านท้าวมหาพรหมที่อยู่ข้างบนนะเศียรแบบนี้เลย ที่อยู่บนสวรรค์นะเศียรเศียรแบบนี้เลยเหมือนเทวดาหน้าเหมือนเหมือนเหมือนพระลักษณ์หน้าทองเลย
คืออยู่จู่ๆอาจารย์โออยากจะครอบขึ้นมาไปหาเรื่องใช่ไหม
ไม่ได้หาเรื่องหรอกปางเปิดโลกในที่เนี้ย
อืม
ท่านมีหน้าที่ครอบเพื่อเปิดคนที่เปิดยากอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
ถ้าใครที่เปิดยากเนี่ยปางปางนี้เป็นปางที่เรียกว่าครองโลกอยู่แล้ว คือ ท่านเป็นปางแบบพระพรหมที่มีหน้าที่เหมือนกับว่าเปิดโลก พระพรหมอ่ะมีแปดมือ จริง ๆอ่ะสี่หน้าก็ มุทิตาเมตตามุทิตากรุณาอุเบกขาสี่อย่าง
เมตตากรุณา
ใช่แต่
มุทิตาอุเบกขา
อืม แต่โดยจริงอ่ะ พรหมอ่ะที่อยู่บนสวรรค์เอาจริง ๆ เลยนะเนื้อจริง ๆ ก็คือมีหน้าเดียวเลยชัดๆเลย
อืม
ยังไงก็มีหน้าเดียว เพราะว่าแม้
อาจารย์ท็อปเห็นมาแล้ว
อืม คือถามว่าเห็นได้ยังไง ก็ถ้าลองนึกถึงท่านท้าวมหาพกาพรหมตอนดวลกับพุทธเจ้า ท่านก็มาหน้าเดียวเหมือนกัน ทุกคือพระพรหมเนี่ยที่เขาสร้างเป็นสี่หน้าเนี่ย เพราะว่าเขาแสดงถึงความเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขา ซึ่งเป็นคุณธรรมทางพรหมวิหารสี่แต่โดยจริงแล้วพระพรหมมีหน้าเดียวเนี่ยแหละหน้าเป็นทองอย่างเงี้ยแหละ แต่ว่าท่านจะมีความละเอียดทางจิต
ไหนเห็นปะ
อืม นะก็ถ้าถ้าพูดตามเนื้อหาเอาเอาเนื้อหาจริงๆนะ
อืม
ก็คือว่าปางที่แบบคนที่มองว่าเป็นพระลักษณ์หน้าทองจริงไม่ใช่พระลักษณ์หน้าทองอย่างเดียวเป็นแทนท่านท้าวมหาพรหมก็ได้เพราะว่าพรหมเนี่ยท่านจะตัวตัวบรกายเป็นสีทองอยู่แล้วโดยนั้นบนนั้นอ่ะแล้วกายของท่านอ่ะสูง แปดหมื่นสี่พัน โยชน์แล้วหน้าตาท่านเนี่ยจะมีหน้าเดียวอยู่แล้วโดยธรรมชาติแล้วท่านจะมีทั้งหมดแปดมือ
เฮ้ย พระพรหมนี่ตัวใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่แปดสิบแปดหมื่นสี่พันโยชน์ตัวตัวเป็นอย่างนั้นจริงๆคือกายกายเป็นอย่างนั้นเพราะว่าแดนพรหมเนี่ยกว้างมากแล้วสว่างมาก
อ๋อแล้วที่ที่ท็อปเคยบอกว่าเวลาใครแบบมาเล่นคุณใส่ใส่ท็อปแล้วแบบมีเท้าใหญ่ๆสีทองนั่นคือขนาดของเขาจริงๆแล้วแบบว่ามาแล้วแบบอะไรนะงูกัดแล้วอะไรเขี้ยวหลุดอะไรนั่นน่ะ
ขนาดจริง เออนั่นแหละนั่นแหละ
แล้วก็เด็กหัวกุมารทองหัวขาดอะไรนั่นน่ะ
คือ คือความเป็นทิพย์อ่ะของท่านท้าวมหาพรหมเนี่ยท่านมีความเป็นทิพย์สูงเพราะท่านอยู่ใต้ใต้นิพพานเพราะฉะนั้น
เออ
พรหมอยู่ใต้นิพพานจะมีความเป็นทิพย์สูงโดยธรรมชาติอยู่แล้วสภาวะความเป็นทิพย์เนี่ยมันเป็นสภาวะที่อยู่เหนือเหนือการทำลายล้างของกฎธรรมชาติแต่ว่าอายุก็มีอยู่สวมอยู่ในนั้นอยู่แล้วโดยธรรมชาติ คนเราเนี่ยผมพูดได้เลยนะว่าจะขึ้นจะถึงแดนพรหมได้เนี่ยยากมากคือถ้าไม่เจริญสมาธิตั้งแต่ชั้นปฐมฌานขึ้นไปขึ้นไม่ถึงพรหมนะครับนะการจะขึ้นถึงพรหมเนี่ยก็คือต้องเป็นการที่เรียกว่าคนนั้นจะต้องมีจิตใจแน่วแน่ไม่ยึดติดสิ่งใดมีความสว่างนะแล้วก็เหมือนกับอารมณ์เนี่ยดำรงอยู่ในสมาธิกินอ่าเหมือนกับว่าเสวยปิติเป็นอาหารปิตินี่หมายถึงว่าความสุขใจความพอใจเห็นคนทำบุญเนี่ยมันก็ได้ปิติโดยธรรมชาติคือเห็นเขาสวดมนต์เห็นเขาภาวนาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยพรหมจะเกิดอาการแบบนี้ประจำแหละ
โอ้โห
นะ โดยที่มีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานเหมือนเดิม
แล้วที่ที่เวลาโอ้สวดบ่อยๆอ่ะ พระพรหมเนี่ยสวดบทพระพรหมบ่อยๆอ่ะ
อืม ก็ได้ยินท่านได้ยินแต่ว่าส่วนสวดบทที่ที่มีอานุภาพมากๆที่พระพรหมจะโมทนาได้ก็คือการบูชาพุทธเจ้านั่นแหละ เพราะว่าแม้แต่พรหมเองเขาก็ก็ไหว้พุทธเจ้านะ
อืม
โดยธรรมชาติเพราะว่า คุณธรรมของพระพรหมเนี่ยยังยังเรียกว่ายังยังไม่เท่าพุทธเจ้าเพราะพุทธเจ้านี่เรียกว่า
แสดงว่าเวลาที่โอ้สวดอะไรต่างๆนานาท่านก็รับรู้ทุกอย่าง
รับรู้หมดคือรับรู้หมดแต่ว่าพระพรหมเนี่ยท่านจะสรรเสริญท่านจะสรรเสริญคนที่บูชาพุทธเจ้าเพราะว่า
อ่าสวดสวดนำมาก่อนเลยพระพุทธเจ้านำมาก่อนเลยสองอย่าง
ทำไมถึงสรรเสริญ อืมอืมอืม
สองอย่างสามอย่างบ้าง พอ มากๆเข้าก็เป็นสิบเป็นสิบเป็นยี่สิบในองค์เลยแยะเลยค่ะข้างหลังอะ
คือผมจะบอกอย่างหนึ่งว่าคุณธรรมของท่านท้าวมหาพรหมมันมีอยู่จริงแต่ว่าเอ่อเป็นคุณธรรมที่ยังไม่ไม่หลุดพ้นสมบูรณ์ซะทีเดียวแต่คุณธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ย เอ่อ เป็นของหลุดพ้นไปเลยหลุดพ้นเนี่ยก็คือหลุดพ้นไปจากวัฏฏะเลยไม่มีวันกลับมาอีกในที่นี้ก็คือจะสะอาดสะอาดกว่าบริสุทธิ์กว่าและสว่างกว่าดินแดนจะมีความสว่างเลิศมากนะแต่แค่เพียงว่าจะไม่สามารถอธิบายได้ด้วย เนื้อ แต่สามารถอธิบายได้เออไม่สามารถอธิบายได้ด้วยตาเนื้อแต่สามารถอธิบายได้ด้วยความเป็นทิพยจักษุของการนั่งสมาธิอันนั้นใช่แน่
ตาเนื้อ
เพราะว่าการเป็นทิพจักษุกับการนั่งสมาธิเนี่ยจะรู้ว่าระหว่างพรหมกับพุทธเจ้าใครละเอียดกว่ากันอันนี้เรื่องจริงนะ เพราะเคยมีพระเกจิอาจารย์หลายๆองค์สงสัยว่าระหว่างพรหมกับพุทธเจ้าใครละเอียดกว่ากันก็เลยนั่งสมาธิดูพอนั่งดูสักพักหนึ่งเขา เทียบคือนึกถึงท่านท้าวมหาพรหมและให้ท่านท้าวมหาพรหมส่องสว่างพักหนึ่งพอท่านท้าวมหาพรหมส่องสว่างพักหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ย ท่านก็อยากชมพุทธเจ้าพอชมพุทธเจ้านี่ก็สว่างมากสว่างจนตาในแทบแตกเลย คือสว่างจนแบบพลังงานไม่สามารถที่จะมองเข้าไปได้เลยนะแต่พระพรหมยังมองไม่ได้พลังงานยังยังยังถึงแต่แต่ของพุทธองค์นั้นสูงกว่าจริงๆโดยธรรมชาติเลยเคยมีการลองมา
ในนิพพานใช่ไหม
ใช่ในนิพพานเพราะฉะนั้นตาตาในเนี่ยจะแตกหรือไม่แตกเนี่ยก็เพราะว่า เรื่องของเรื่องก็เพราะว่าดูบารมีเนี่ยบารมีของพุทธเจ้าจะสูงกว่าพรหมโดยธรรมชาติเลยแหละแต่มหาพระกาพรหมที่ได้ดวน
แล้วแล้วแล้วมนุษย์สามารถมองเห็นได้หรือเปล่าคะ
ถามว่ามองเห็นได้ไหมเพียงแต่เรานั่งนั่งนึกถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเพียงปางนิพพานเรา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 ก็สามารถที่เรียกว่าอารมณ์พุทธานุสติกรรมฐานก็จะสามารถเห็นได้ด้วยว่าจิตใจที่เคารพนะและนอบน้อมถึงจะเห็น ต้องจิตใจเคารพและนอบน้อมนะ
อืม
ถึงจะเห็นจุดนั้นได้อันนี้อันนี้คือที่เราพูดเนี่ยเป็นเป็น
คือเหมือนกับว่าเอารูปมาดูก็ได้ใช่ไหม่
ใช
เอารูปมาแล้วเราก็นับเอ้ยเราก็นึกถึงรูปในรูปนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่รูปนั้นจะสว่างขึ้นคือรูปปั้นพุทธเจ้านะทุกรูปอ่ะที่ต่อให้ไม่ได้ปลุกเสกเลยนะต่อให้ไม่ได้ปลุกเสกนะอันนี้พูดตามจริงนะมีความสว่างทุกองค์ เพราะอะไรเพราะว่าแค่รูปผู้ปั้นพุทธเจ้าขึ้นรูปเป็นพระพุทธเจ้าอย่างเดียวพุทธองค์เดียว ความสว่างจะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติเลยเป็นนี้เป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องเพราะว่าบารมีของพุทธเจ้าสร้างมานานสร้างมาจนละเอียดละเอียดเสร็จแล้วสามารถเป็นอนู
เนี่ย สมเด็จองค์ปฐมเนี่ยเหรอ
ใช่ขึ้นได้ได้หมดขึ้นได้หมดคือแล้วแต่ว่าใครใครใครจะนึกถึงถ้าใครนึกถึงคนนั้นก็จะเข้าถึงอันนี้เรื่องจริงเพราะว่าพุทโธปมาโนคือบารมีพุทธเจ้าหรือกระแสบารมีที่พุทธเจ้าสร้างอ่ะ ยังไม่ไปไหนนะ
หมายถึงว่าจะมีแสงออกมายังไงคะอาจารย์คะ
เอ่อมีพระพุทธรังสีมุนีพุทธเอ่อมีมีมีพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งมีรังสีตั้งแต่สมัยก่อนพุทธกาล จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยรังสีนี้ก็ยังคงอยู่แต่แค่เพียงว่าคนที่จะรู้ถึงรังสีนี้ได้จะต้องนั่งสมาธิอย่างเดียว
อืม
อืมถ้านั่งสมาธิแล้วแล้วนึกถึงพระพุทธเจ้าท่านจะปล่อยรังคือรังสีเนี่ยก็คือเป็นเหมือนคลื่นคลื่นของท่านเนี่ยที่ท่านสร้างบารมีไว้ในโลกเนี่ย
อืม
กายจากไปแล้ว สังขารจากไปแล้วแต่พลังงานรังสีนี้ยังไม่จากไปทำไมไม่จากไปเพราะว่าท่านตอนท่านสร้างบารมีท่านสร้างไว้ในโลกแล้วพอตอนรวมตัวกันท่านก็กลายเป็นพุทธเจ้าแต่ขณะที่รวมตัวกันนั้นนะรังสีเหล่านี้มันรวมตัวกันถ้าใครนึกถึงพุทธเจ้ารังสีของพุทธเจ้าจะคุมตัวเพื่อป้องกันเอดส์มะเร็งนิวเคลียร์นิวตรอนกัมมันตรังสีและอาวุธชีวภาพและโรคร้ายต่างๆได้แต่แค่เพียงจะมีสักกี่คนที่จะเข้าใจถึงจุดนั้น อันนี้เป็นเรื่องจริงนะคือ บารมีพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านจะเต็มสว่างไสวละเอียดแล้วก็มีความสุขและมีอีกอย่างหนึ่งความเป็นทิพย์มีอยู่ในนั้น แต่แค่เพียงใครจะนึกถึงถ้านึกใครนึกถึงเนี่ยจะรู้ทันทีว่าบารมีของพระพุทธเจ้ากับบารมีพรหมจะมีข้อแตกต่างกันมีลีลาที่แตกต่างกันมากและสว่างแตกต่างกันเฉพาะเมืองก็แตกต่างกันแต่คนที่จะเข้าใจได้คือคนที่นั่งสมาธิแล้ว
ค่ะแล้วอาการต่างๆที่เกิดขึ้นกับคนทรงใหม่ในตอนนี้ของเรานะคะ
อืม คือที่เล่าให้ฟังก็คือวันนี้ผมเจอคนหนึ่งผม ไม่ได้ตั้งใจดูตรวจองค์ตรวจเทพหรอกแต่ว่าพอเราเจอเทพของเขาเนี่ย เราก็ต้องบอกเขาว่าเขามีพอบอกว่ามีเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องถามว่ามันมีอาการอะไรแปลกๆไหมเขาบอกว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยมีอาการแปลกๆเลยนั่นก็คือเอ่อเหมือนไฟฟ้า มันเหมือนว่าไม่ได้วิ่งแต่หัวใจมันเต้นเร็วขึ้นตึกตัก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  คือบางคนเนี่ยก็ไอขโยกบางคนเนี่ยแบบกลางคืนก็รู้สึกหนาวหนาวร้อนๆทั้งตัวพอมันมีอาการหนาวหนาวร้อนๆก็คืออุณหภูมิร่างกายมันไม่คงตัวก็นึกว่ามันเกิดจากสภาวะของร่างกายแต่จริงๆมันไม่ใช่มันคือ
เออ อาจารย์ออฟจำได้ไหม
อืม
มันจะมีช่วงหนึ่งที่ปีที่ผ่านมา
อืม
ที่เดี๋ยวโอ้ก็ปิดแอร์เดี๋ยวโอ้ก็เปิดแอร์อะ
อืมอืม
เป็นเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าตอนนั้นหรือเปล่าใช่ปะ
มันมันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวก็เปิดแอร์เดี๋ยวก็ร้อนเนี่ยเดี๋ยวอ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวหนาวอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เออเออเออใช่ใช่ก็คือในในในที่นี้จะ
เฮ้ย เดี๋ยวก็ปิดแอร์เดี๋ยวก็เปิดแอร์เดี๋ยวก็อะไรอาจารย์ท็อปอยู่ตรงนี้อาจารย์ท็อปก็อะไรโอ้แบบงงไหมงงใช่ไหม แล้วอาจารย์ท็อปรู้ป่ะตอนนั้นอะ
รู
รู้ไหมทำไมไม่บอกโอ้บ้างอะ
้ บอกไม่ได้เพราะว่ามันมันยังไม่ชัดสักทีเดียวพอมันชัดแล้วถึงจะบอกเข้าใจป่ะ
อ๋อ
อืม คือแม้กระทั่งพี่คนหนึ่งที่ผมรู้จักอะแกหนีทรงมานานนะ แกบอกว่า
เฮ้อ
พี่ไม่รับอ่ะพี่ไม่รับ บอกทำไมพี่ไม่รับอ่ะพี่มันลำบากนะพี่แกพูดว่ามาว่าถ้าพี่รับแล้วมันจะลำบากกว่านี้แกก็พูดขึ้นคำหนึ่ง
ทำไมอะ
คือแกไม่อยากเป็นคนทรงพูดตรงๆเลยมันแกไม่อยากเป็น แต่
แต่แกก็เป็นน่ะ
แกทรงได้แต่แกไม่อยากเป็นคือแกพยายามขัดขืนนะว่าตรงๆอะนะแต่แต่พอตกเย็นๆน่ะเห็นแกแบบแกมีอาการนั่งเงี้ย
เออ
หนาวหนาวร้อนร้อนหนาวหนาวร้อนร้อนๆแล้วมันมีอาการวูบวาบวูบวาบธาตุขันธ์ภายในในที่นี้ก็คือว่าตัวแกเนี่ย มันมีอาการที่เรียกว่าคุมคุมสภาวะไม่อยู่มันก็เลยเป็นเรื่องไงว่ามันเหมือนกับคุมคุมธาตุไม่ได้พอคุมธาตุไม่ได้เสร็จเนี่ย มันเหมือนกับว่าทำอะไรก็หนาวร้อนตลอดเวลาแล้วมันก็รู้สึกว่าใจมันสั่นบางทีมันเวียนหัวจะอ้วกบางทีมันรู้สึกว่ามันเหมือนกับลำตัวข้างในปั่นป่วนธาตุปั่นป่วนทั้งที่ว่าตัวก็ไม่มีอะไรคือจริงๆก็คือเรื่ององค์เนี่ยแหละบางทีไปหาหมอแล้วหมอให้ยาทายกล้ามเนื้อมั่งอะไรมั่งไปเรื่อยอ่ะเพราะว่า
ตอนนี้โอ้กำลังลำดับเหตุการณ์อาการของโออยู่นะ
อืมอืมอืม
คือเสียงโอก็มี
มันจบไปแล้ว
ปีที่แล้วอ่ะ
มันจบไปแล้ว
ทุกอย่างสมบูรณ์ เหลือแต่ว่าลงทรงนี่แหละยังแบบ คือบางทีนั่งนั่งอยู่ตรงตำแหน่งตรงนั้นอะ
อืม
แต่ว่ารู้สึกแบบคือมันมันกำลังจะพูดภาษาอื่นแล้วอะแต่ว่าแต่ว่ามันเหมือนกดเอาไว้อยู่อะ
ใช่ ต้องปล่อยต้องปล่อยเขาเรียกภาษากูโบส
อืม คือยังไม่กล้าพูดออกมาแต่ตอนนั้นน่ะในข้างในมันมันจะไอ้นี่แล้วแต่ว่าพยายามเปล่งเสียงสวดดังๆให้มันกลบเข้าไป
อาจารย์โอ อาจารย์ อาจารย์โอเนี่ยแกจะสวดสเรสเร
อะไรอย่างนั้นแหละแบบนั้นแหละแต่ว่าคือไม่เอาอ่ะคือคือยังกดไว้อยู่ไง
นะ สเร อาจารย์โอแกแก อาจารย์โอแกท่องไงสเรสเร
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเอาเอาไปอัดไอ้นี่นะอัปโหลดคลิป
อะไร
YouTube เลยนะท็อป
อ้าว
คุณแม่โอเห็นกันมาแล้วโอ้
อาจารย์โอไงสเรนะ พูดตามจริง
คุณแม่คุณแม่เซอร์ไพรส์เลยคุณแม่เขายิ่งกลัวเรื่องนี้อยู่นะอาจารย์ท็อป
เมตตามหานิยม ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานสูงสุดที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ผมจะเล่าให้ฟังนะ หลายคนที่มาตรวจองค์ตรวจเทพกับผมเนี่ย
อืม
เป็นหัววิทยาศาสตร์จัดๆเป็นคนที่อยู่ในโลกความจริงแต่ว่า ของทุกอย่างเนี่ยจะสัมผัสได้หรือไม่ได้มันขึ้นอยู่กับว่า เจอคนที่เขาเขาตรวจองค์ตรวจเทพโดยตรงหรือเปล่าอย่างวันเนี้ย มีคนนึงเข้ามาตรวจแบบธุรกิจกับผมนะแต่ว่า
เขาเขาอยากรู้เรื่องงานของเขาเองอะ
อืม
แค่แค่นั้นเองเขาเขาเลยอยากรู้แค่เนี้ย
อืมอาจารย์โอเล่าต่อ
แล้วก็เขาไม่ได้อยากรู้เรื่ององค์อะไรเลยเขาไม่เคยถามเลยด้วย
อืม
แล้วอยู่ๆท็อปก็บอกเขาไป
ตำแหน่งมันขึ้นน่ะแล้วนอกจากตำแหน่งขึ้นแล้วภาพมันขึ้นในตาผมผมก็เลยต้องพูดเพราะว่า
เพราะว่าเขาจ่ายเก้าร้อยเก้าสิบเก้าด้วย
เออ
จริงๆจะดูแบบไพ่พลังจิตแต่พออย่างนี้ประจำอ่ะพอดูไพ่พลังจิตก็องค์ออกประจำอ่ะ
อืม คือผม
แล้วพอบอกไปแล้วเป็นไง
เชื่อหรือไม่เชื่อนั้นถือว่าผมทำตามหน้าที่
เพราะว่าเห็นเกินเวลาไปสิบนาทีแล้วน่าจะคุยอะไรเยอะอยู่ตอนนั้น
ก็ผมบอกเขาบอกว่าผมก็ถามเขาว่าช่วงนี้มีอาการแปลกๆไหมเขาบอกว่าเขาไม่เคยสนใจในการสวดมนต์เลยแล้วเวลาหกเดือนเนี่ยเขาเริ่มรู้สึกว่าเขาสวดมนต์แล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ออกไปวิ่งเลยเขารู้สึกว่าหัวใจของเขาเต้นแรงเหมือนวิ่งมาร้อยกิโลอ่ะเหมือนวิ่งแบบเร็วๆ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 แล้วหัวใจเต้นตึกตัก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 แรงๆเขาบอกว่ามันจะมีอารมณ์อย่างเงี้ยเมื่อต่อเมื่อเข้าสมาธิลึกๆแล้วเขาบอกผมแบบนี้นะผมก็บอกว่า มันเป็นการปรับธาตุนะมันรอเวลาคือ ถ้าใครที่มาตรวจองค์ตรวจเทพกับผมประจำจะรู้ว่าผมเนี่ย ผมไม่ผมคือผมจะพูดอย่างหนึ่ง อะไรที่มันกำลังจะเกิดแล้วผมรู้อ่ะผมจะบอกให้หมดเลยผมจะไม่ปิดกั้นเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าการตรวจองค์ตรวจเทพมันจะสำคัญกับผู้นั้นถึงอนาคตของเขาและการปรับธาตุทั้งหมดคือถ้าตัวเขาไม่ปรับตัวในเวลาเนี้ยในอนาคตอ่ะพอเขาตกแล้วอ่ะจะโทษเราได้ว่าเราเนี่ยไม่บอกเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าเกิดเราบอกเขาไปตามว่าเออมันมีอย่างนี้อย่างนี้เกิดขึ้นนะและในอนาคตมันจะเป็นอย่างนี้
ก็บอกไปว่า อ่ะอันนี้เราไม่ได้บอกนะว่าเป็นใครอะไรยังไงเอามาเป็น case study เฉยๆว่า
อืมอืม อืมอืมอืม อืม
สุดท้ายไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ตามอ่ะต้องมาจบที่การช่วยเหลือคน
อืม มัน
ดูดวงหรือลงทรงก็ว่าไป แต่คนนี้เขาจะลงหรือว่าเขาจะดูดวงอะ
มันอยู่ที่กำหนดของเขาแต่แต่คิดว่าน่าจะลงในใจหรือเพราะว่าแรงมากสัญญาณเมื่อเย็นนี้ที่ผมจับมามัน
เขา เขาเป็นเป็นเป็นเพศเขาเลยเพศอะไรวะ
มันบุ๊บเดียวอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกเพศอะไรก็เพศอะไรก็ไม่ต้องสนใจสนใจแค่เพียงว่าเมื่อถึงเวลาแล้วไม่ลงเนี่ย หมดทุกคนครับ
คือคือเขาเป็นคนลูกครึ่งอ่ะ
เอาเอาเอาเป็นว่าเอาเป็นว่า
อืม
ถึงเวลาเนี่ยแล้วไม่ยอมลงไม่ยอมทำเนี่ย สุดท้าย พอมันพังแล้วอ่ะ คุณจะยิ้มแล้วคุณจะนึกถึงเรา อันนี้พูดจริงๆนะ ทำไมถามว่านึกถึงเรา
เดี๋ยวตอนตอนตอนนั้นอ่ะท่านลงมาพูดดุมากเลยอ่ะ
ก็สุดแล้วแต่
ดุแบบว่าถ้าไม่เชื่อก็จะอะไรอย่างเงี้ย
ท่านท่านจะเอาสัญญาคืนสัญญาสัญญาในที่นี้คือ
เขาบอกเขาจะทวงสัญญาคืนแล้วแต่ถ้าไม่เชื่อสองคนนี้เนี่ยคือมีอะไรก็ให้มาติดต่อสองคนนี้ใช่ไหมบอกเงี้ย
ก็ไม่รู้ก็
อะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็บอกให้สองคนเนี้ยบอกละ
เอาเอา เอาเอาเป็นว่าอาจารย์ท็อปไม่ไม่ค่อยจำเรื่องราวเพราะว่าอะไรที่ที่รู้จะเล่าอะไรที่ไม่รู้อาจารย์ท็อปจะไม่ยุ่งแต่ว่าอาจารย์ท็อปบอกได้แค่เพียงว่า
อ่า คืออาจารย์ท็อปไม่ได้ มีเขาเรียกว่าอะไรตอนนั้นน่ะเป็นตอนที่อาจารย์ท็อปลงทรงอาจารย์ท็อปก็เลยไม่รู้เรื่อง
อืมถามว่ารู้เรื่องไหมถึงมันรู้มันก็รู้แบบคลับคล้ายคลับคามันรู้แบบแต่มันรู้แค่ปฏิปต่อแต่มันไม่ได้รู้ทั้งหมดต้องเข้าใจจุดนี้ก่อนนะถ้าคือผมบอกแค่ผมบอกทุกครั้งว่าก่อนที่ท่านเนี่ยจะผ่านร่างผมมาทำอะไรก็ตามเนี่ยผมจะบอกท่านว่า ครึ่งหนึ่งไม่ใช่ผมนะเพราะว่าผมจะให้ผมจะปล่อยสติเนี่ยให้ท่านพักพักหนึ่ง ปล่อยให้ท่านพักหนึ่งนี่คือปล่อยให้ท่านใช้เพื่อในการสื่อสารติดต่อพูดคุยโดยตรงถ้าท่านต้องการสิ่งใดท่านก็จะทำของท่านเองแล้วสุดท้ายเราถือว่าเราทำหน้าที่ของเราสมบูรณ์ถือว่าจบตรงนั้น นะเอาละครับสำหรับรายการในรอบนี้ก็ไปก่อนเดี๋ยวเจอกันอีกคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ